J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กกันเลยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีเหลืองนะคะ มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่าเจอกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ จะมีเลข สามสิบสี่ อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลข สามสิบสี่ นะคะ จะมี สามนำสี่ นะคะ เลข สาม จะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลข สี่ จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ เด็กๆเจอหรือยังคะ อ่า ถ้ายังไม่เจอเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็สังเกตดูหน้าที่ครูเฟื่องให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ หน้านี้เลยนะคะ ว่าหน้าที่เด็กๆกำลังเปิดนะคะ ใช่หน้าเดียวกันกับครูเฟื่องหรือเปล่านะคะ อ่า เด็กๆพยายามนะคะ เปิดหนังสือด้วยตนเองนะคะ เด็กจะได้สามารถเปิดหนังสือได้ด้วยตนเองนะคะ ค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ อ่า เจอกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเจอแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ เขามีหัวข้อเรื่องว่า เดินอย่างปลอดภัย อ่า เดินอย่างปลอดภัยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะมาดูตรงพี่สิงโตกันก่อนนะคะ อ่าพี่สิงโตนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะขีดเครื่องหมายอะไรคะอ่าใครจำได้บ้างเอ่ยครูเฟื่องเคยพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายต่างๆแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเครื่องหมายนี้เขาคือเครื่องหมายอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะสำหรับเครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพการเดินอย่างปลอดภัยนะคะ อ่าในภาพนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สำหรับรูปภาพรูปที่หนึ่งนะคะก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ดูรูปภาพรูปนี้กันก่อนนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งไปดูรูปอื่นนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าในรูปนี้มีเด็กๆนะคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ มีเด็กๆนักเรียนใช่ไหมคะเขากำลังจะเข้าห้องเรียนนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสามคนค่ะ เด็กทั้งสามคนนี้นะคะเขากำลังจะเดินเข้าห้องเรียนแล้วเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า เขาเดินเข้าห้องเรียนอย่างไรคะ เขาจะมีวิธีการเดินเข้าห้องเรียนนะคะ ตามนี้เลยค่ะตามแนวลูกศรนะคะลูกศรตรงนี้นะคะด้านแหลมๆตรงนี้เขาชี้ขึ้นไปด้านบนหรือว่าชี้ไปด้านหน้าทางนี้นะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกศรอยู่ตรงบันไดหรือว่าจะเป็นทางเดินนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆมาที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียนของเราก็จะมีลูกศรนะคะอ่าตรงทางขึ้นบันไดนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะมีตรงทางเดินนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เรานะคะจะเดินไปทางไหนหรือว่าจะเดินขึ้นบันไดนะคะไม่ว่าจะเดินขึ้นหรือเดินลงนะคะเขาจะมีลูกศรคอยชี้บอกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆทั้งสามคนนี้นะคะเขาก็ได้เดินตามแนวลูกศรนะคะ โดยการที่เขาเดินขึ้นบันไดเด็กสังเกตดูสิคะว่าเขาแย่งกันวิ่งขึ้นไป ขึ้นห้องแบบนี้ไหมคะขึ้นบันไดแบบนี้ไหม อ่าไม่มีใครนะคะวิ่งหรือว่าแย่งกันขึ้นบันไดเลยนะคะเด็กทุกคนนะคะเวลาที่เดินขึ้นบันไดนะคะเขาก็จะใช้ มือของตนเองนะคะจับที่ราวบันไดนะคะแล้วก็ต้องเดินตามแนวลูกศรแบบนี้ด้วยนะคะ เดินขึ้นไปทีละคนนะคะ ในเวลาที่ เด็กๆนะคะ เดินขึ้นบันไดนะคะ เราจะต้องค่อยๆเดินทีละคน ต้องรู้จักการรอคอยนะคะ เด็กๆอย่ารีบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารีบนะคะ วิ่งขึ้นบันไดไม่ยอมจับราวบันได เด็กอาจจะก้าวพลาดนะคะ แล้วก็อาจจะตกบันไดลงมาอาจจะทำให้แขนขาหักได้นะคะ อ่าตอนนี้นะคะเด็กๆอาจจะเป็นน้องอนุบาลหนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเป็นพี่อนุบาลสามนะคะ พี่อนุบาลสามเขาจะเรียนอยู่ ชั้นด้านบนนะคะ อาคารไม้ชั้นด้านบนนะคะ จะเป็นชั้นสอง เขาจะเริ่ม รู้จักการเดินขึ้นบันไดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกนะคะ การเดินด้วยการเดินตามแนวลูกศรกันก่อนนะคะ อ่าทีนี้นะคะสำหรับเด็กทั้งสามคนนี้ เขาเดินขึ้นบันไดอย่างถูกวิธีแล้วก็อย่างปลอดภัยไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เด็กทั้งสามคนนี้นะคะ เขาเดินขึ้นบันไดอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาเดินต่อแถวกันขึ้นบันไดจับราวทีละหนึ่งคนนะคะ โดยที่ไม่มีใครวิ่งแล้วก็ไม่มีการผลักกันด้วยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่าให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ทับภาพนี้ได้เลยค่ะ วิธีการขีดเครื่องหมายถูกเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าครูเพิ่งเคยสอนเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าวิธีการขีดเครื่องหมายถูกนะคะ เราจะเริ่มจากการ ขีดเส้นเล็กตรงนี้กันก่อนนะคะ อ่าลากเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่างเราจะเป็น ลากลงมาแค่หางสั้นนิดเดียวนะคะ ส่วนลากเฉียงขึ้นไปด้านบนเราจะลากเป็นหางยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ สำหรับเครื่องหมายถูกนะคะ เขาจะมี ด้านนี้ที่สั้นนะคะ ส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหางยาวนะคะ เพราะฉะนั้นมีเด็กๆบางคนนะคะ ชอบเขียนเครื่องหมายถูกที่ มีหางเท่ากันแบบนั้นผิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายถูกมันจะมีหางสั้นตรงนี้แล้วก็มีหางยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆยังเขียนเครื่องหมายถูกไม่ได้ เด็กๆก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะ สำหรับรูปภาพรูปต่อมานะคะ รูปภาพรูปนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขากำลังเดินอยู่ถนนค่ะ โดยกำลังเดินสวนทางกับรถนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูสิคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ เขาเดินอย่างปลอดภัยไหมคะ อ่าเขาเดินแบบนี้นะคะ เขาเดินไม่ปลอดภัยนะคะ อ่าเพราะว่าเขาลงมาเดินอยู่บนถนนนะคะ แล้วก็กำลังจะมีรถสวนทางมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ จะเดินอยู่ตามถนนข้างถนนหรือว่าอาจจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆจะต้องอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ต้องคอยมีผู้ปกครองนะคะอ่าคอยอ่าดูแลเด็กๆนะคะ ในการเดินข้ามถนนหรือว่าเดินข้างถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าไปเดินเพียงลำพังอยู่บนถนนหรือว่าข้างถนนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารถเขาวิ่งมาในความเร็วสูงนะคะ เขาอาจจะมองไม่เห็นเรานะคะ เขาอาจจะชนเราได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายแก่ตัวเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพรูปนี้เด็กผู้ชายคนนี้เขาเดินอย่างปลอดภัยไหมคะ อ่าเขาเดินแบบไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกรูปภาพรูปนี้นะคะ อ่าต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปนี้กันเลยค่ะ สำหรับรูปภาพรูปนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าในภาพนี้เด็กผู้หญิงคนนี้อ่าเขาเดินอยู่ตรงไหนคะ อ่าเขาจะเดินอยู่ตรงข้างถนนนะคะ ข้างถนนตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินเท้านะคะ จะมีไว้สำหรับให้คนที่จะเดินสำหรับเดินข้างถนนนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าฟุตบาทนั่นเองนะคะ ฟุตบาทนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเท้านะคะ ให้สำหรับ คนเดินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ เดินอยู่ตรงทางเดินเท้า เด็กๆก็จะต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยนะคะอ่าอย่าเผลอวิ่งนะคะ ออกมาถนน ถ้าเกิดว่าเด็กๆวิ่งออกมาถนน ก็อาจจะเกิดอันตรายแก่ตัวเด็กๆได้เหมือนกันนะคะ แต่ทางที่ดีนะคะ เด็กๆไม่ควรเดินข้างถนนแบบนี้นะคะ เพียงลำพังนะคะ ค่ะ แต่ว่าในรูปภาพรูปนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเดินตรงทางเดินเท้า แสดงว่าเขาเดินอย่างปลอดภัยไหมคะ อ่าเขาเดินอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเดินอยู่ตรงทางเดินเท้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพรูปนี้กันเลยนะคะ วิธีการขีดเครื่องหมายถูกนะคะ จะเริ่มจากการลากเฉียงลงมา แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วนะคะ มาดูรูปภาพรูปสุดท้ายกันเลยนะคะ สำหรับรูปภาพรูปสุดท้ายนะคะ อาจจะเป็นเด็กนักเรียนอ่าเหมือนเดิมเลยค่ะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามคนเหมือนเดิมเลยค่ะอ่าเขาเข้าห้องเรียนนะคะ เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงเวลาเลิกเรียนนะคะ ถึงเวลากลับบ้าน เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเขาเดินลงมาบันไดอ่าถูกวิธีไหมคะ อ่าเขาเดินลงมาบันไดอย่างถูกวิธีนะคะ เพราะว่าอ่าสังเกตดูตามแนวลูกศรนะคะ จะชี้ลงมาทางนี้ เวลาเดินลงเราก็จะเดินตามแนวลูกศรลงมาทางนี้นะคะ แล้วเด็กๆทั้งสามคนนี้ เขาก็ได้เดินจับราวบันไดนะคะ ต่อแถวลงมาทีละหนึ่งคนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเด็กทั้งสามคนนี้เขาเดินอย่างปลอดภัยไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เด็กทั้งสามคนนี้นะคะ เขาก็ได้เดินอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพรูปนี้กันเลยนะคะ วิธีการเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะอ่าลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ หน้าต่อมานะคะ ก็คือหน้าที่สามสิบห้านะคะ หน้าที่สามสิบห้าจะมีเลขสามสิบห้าอาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเลขสามสิบห้านะคะ จะมีสามนำห้านะคะ อ่าเลขสามจะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลขห้าจะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าเด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เขามีหัวข้อเรื่องว่าเล่นอย่างปลอดภัย อ่าทีนี้นะคะมาดูพี่สิงโตนะคะ พี่สิงโตเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพการเล่นที่ถูกวิธีนะคะ อ่าการเขียนวงกลมนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ เหมือนกับการเขียนเลขศูนย์ค่ะ เขียนง่ายมากๆเลยนะคะอ่าเด็กๆทุกคนจะต้องเขียนวงกลมได้ด้วยตนเองได้แล้วนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเขาบอกว่าเด็กๆนะคะจะมีวิธีการเลือกเครื่องเล่นอย่างไรบ้างคะ อ่าเราจะต้องมีวิธีการเลือกเครื่องเล่นที่อ่าไม่เกิดอันตรายแก่ตัวเราได้นะคะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องเล่นที่อันตรายสูงเกินไปนะคะ เราก็อาจจะตกลงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเลือกเครื่องเล่นนะคะที่เหมาะสมกับวัยของเรานะคะ ค่ะทีนี้นะคะมาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันก่อนนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ดูเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองกันก่อนนะคะ เขากำลังเล่นอะไรอยู่คะ อ่าสำหรับเครื่องเล่นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าอ่าเป็นเครื่องเล่นนะคะสำหรับปีนป่ายนะคะ แต่ว่าอ่าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาปีนป่ายขึ้นไปนะคะ แล้วเขาก็อ่าใช้มือนะคะแค่ข้างเดียวนะคะในการจับนะคะ ส่วนอีกมือหนึ่งนะคะเขาก็ชูขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แสดงว่าเขาเล่นแบบถูกวิธีไหมคะ เล่นแบบนี้ อ่าเขาเล่นแบบนี้แสดงว่าเขาเล่นแบบไม่ถูกวิธีนะคะ เพราะว่าการปีนป่ายนะคะอาอาจจะเหมาะสำหรับอ่าเป็นพี่คนโตนะคะ ที่เด็กๆนะคะ กล้ามเนื้อมือกล้ามอ่าเนื้อตรงแขนนะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ ในการโหนหรือว่าในการปีนป่ายนะคะอ่าถึงแม้ว่าเด็กๆจะแข็งแรงแค่ไหนเราก็จะต้องใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ในการจับด้วยนะคะ ไม่ใช่ใช้มือแค่ข้างเดียวนะคะในการก้าวนะคะ ขึ้นบันไดหรือว่าก้าวที่ปีนป่ายนะคะ แต่ละขั้นนะคะ ก็จะต้องก้าวอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาเล่นไม่ถูกวิธีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวงกลมล้อมรอบเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเขาเล่นไม่ถูกวิธีนะคะ อ่ามาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะอ่ามาดูสำหรับผู้หญิงสองคนนี้นะคะ เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่คะ อ่าผู้หญิงสองคนนี้นะคะ เขากำลังเล่นอ่าชิงช้านั่นเองนะคะ โดยการที่เขาเล่นชิงช้านะคะ เขาแย่งกันไหมคะ อ่าไม่มีใครแย่งกันเลยนะคะ เขาก็เล่นชิงช้านะคะ โดยการที่นั่งของใครของมันนะคะ ไม่มีใครแย่งใครนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะเด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนสองคนนี้เขาเล่นอย่างถูกวิธีไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เด็กผู้หญิงสองคนนี้นะคะ เขาเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ โดยการที่อ่าไม่แย่งเครื่องเล่นของกันและกันนะคะอ่าเล่นของใครของมันไม่มีใครไปผลักใครนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาวงกลมล้อมรอบภาพเด็กผู้หญิงสองคนนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ อ่าวงกลมแบบนี้เลยนะคะ วงกลมล้อมรอบแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลยค่ะ วงกลมทั้งสองคนเลยนะคะ ไม่ต้องวงทีละคนนะคะ วงสองคนแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ค่ะถ้าเสร็จแล้วนะคะ มาดูภาพต่อมากันเลยนะคะ มาดูเด็กผู้ชายสองคนนี้ค่ะ เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีส้ม กับเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียว เขากำลังเล่นบอลกันอยู่นะคะ แต่ว่าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าอ่าสองคนนี้เขาเล่นบอลอย่างถูกวิธีไหมคะ อ่าเด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะเขาเล่นบอลอ่าไม่ถูกวิธีนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าไม่ถูกวิธีแบบไหนเอ่ย อ่าไม่ถูกวิธีโดยการที่อ่าเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะเขาจะใช้มือนะคะในการโยนนะคะรับส่งลูกบอลนั่นเองนะคะแต่ว่าเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีส้มเขากำลังก้าวขาเพื่อที่จะเตะลูกบอลนั่นเองนะคะอ่าถ้าเกิดว่าการเล่นบอลอย่างถูกวิธีถ้าเกิดว่าเราเล่นบอลด้วยการโยนรับส่งกันเราก็จะต้องใช้มือนะคะในการโยนรับส่งกันนะคะทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นบอลด้วยการที่เตะบอลเข้าโกหรือว่าเตะบอลลงหลุมเราก็จะต้องใช้วิธีการ เตะบอลด้วยเท้านะคะถ้าเกิดว่าเตะด้วยเท้าก็จะต้องเตะทั้งสองคนนะคะแต่ว่าถ้าโยนรับส่งกันก็จะต้องใช้มือทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าในภาพนี้ผู้ชายอีกคนใช้เท้าส่วนผู้ชายอีกคนใช้มือถ้าเกิดว่าเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีส้มเตะลูกบอลแล้วเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวกำลังจะก้มไปหยิบลูกบอลแล้วโดนคนที่ใส่เสื้อสีส้มเตะลูกบอลสวนมาจากนั้นลูกบอลอาจจะโดนหน้าเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะคะ แสดงว่าเด็กผู้ชายทั้งสองคนนี้ก็เล่นไม่ถูกวิธีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องวงกลมล้อมรอบรูปภาพเด็กผู้ชายทั้งสองคนนี้ไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะเพราะว่าเขาเล่นไม่ถูกวิธีนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จนะคะก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะแล้วถ้าเด็กๆคนไหนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยทั้งสองหน้านะคะ อย่าลืมนะคะถ่ายรูปภาพการบ้านนะคะส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ